อันนี้มันเป็นหลังคาเดิมนะครับ หลังคาเดิมแล้วก็แอร์โบราณแล้วมันจะเป็นรางแอร์นะครับสำหรับในรถตู้หัวจรวดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นไมโครบัสนะที่มันมีหน้า นะครับแล้วเก็บงานหลังคาใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้คือการเตรียมชิ้นงานนะฮะอันนี้เราต้องลอกกาวเก่าทิ้งให้หมด นะครับ ใส่วิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับ จริงๆขามัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้สภาพตู้หน้านะครับอย่างเละ นะยังไม่ล้างนะอันนี้ รื้อแล้วเดี๋ยวจะล้างเลยนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเปิดไฟได้ปะไฟเปิดได้ยัง
เปิดได้
นะครับ มีไฟแล้วนะครับ มันเงาต่ำนะครับ สักครู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับรถหัวจรวดนะครับเอาช่องลมแอร์ออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นไมโครบัสนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับ